สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ก็จะมารีวิว map map ของพี่นะทุกคนแต่อยู่ใน Obby Creator นะทุกคน มี เอฟ ซี เราเข้ามาเล่นด้วยมีใครบ้างมีคุณโปรมีพี่ แล้วก็มีคุณ ABC แล้วก็เย่ไปก่อนเออแล้วก็ชื่อ zx สามห้าหนึ่งนะทุกคน ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาเล่นด้วยนะคะทุกคน มีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นอาหารกระต่ายนะทุกคน นี่อาหารกระต่าย ให้กระต่ายกินนะทุกคน มันก็จะแปลกๆหน่อย นี่ให้กระต่ายกิน โอเคทุกคน นี่เดี๋ยวพี่จะพามาทำ quest นะทุกคน quest นี้ก็คือ ให้เราตามหาลูกของเขาสี่ตัว มีสีแดง สีเหลือง สีฟ้า แล้วก็สีเขียวนะทุกคน แล้วก็วิธีการนับกระต่ายอ่ะ ก็คือ ก็คือให้เราไปแตะตัวกระต่ายนะทุกคน เดี๋ยว ถ้าลูกมันก็เตะไปเลยทุกคน ก็เพราะว่ามันตัวเล็กไงเลยต้องเตะเหยียบหัวมัน โอเค วิธีก็นี่นะทุกคน วิธีแตะก็ให้เราเอาตัวไปแตะนะทุกคน มือแตะก็ได้ นี่ โอเค โอเคทุกคนก็คือวิธีการ ถ้าไม่แตะก็ไม่นับแล้วกันทุกคน เพราะว่าคนที่เขาเล่น คนที่เขาเข้ามาแล้วเขาเห็นอะแล้วก็ไปหาอันอื่นอะมันจะขี้โกงไปทุกคน ก็เลยต้องมาแตะด้วย พี่เขาปั้นตัวจริงไหม Yes. อืม จริงค่ะ จะเชื่อไหมเนี่ย เขาบอกว่าโอเค เอ้ย เขาเชื่อด้วยทุกคน เขาก็กินแซนด์วิชต่อ อันนี้ก็ลูกมันนะ เหยียบไปเลย นี่ให้ค่อยเหยียบ ใครรีบร้อนก็เหยียบเลย โอเคทุกคน มีกระต่าย สามสิบห้า ตัว แล้วก็แครอทห้าอันนะทุกคน อ่า แล้วก็ให้ทุกคนหาไปเลย ว่าเดี๋ยวพี่จะบอกว่าโซนไหนบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นโซนสดใส มีประมาณแปดนะทุกคนประมาณแปด แล้วก็โซนเหน็บหนาว แล้วก็โซนทะเลทราย โซนของหวาน โซนฮาโลวีน แล้วก็ถ้ำนะทุกคน อุ้ยทุกคนไปยี่สิบสี่แล้ว คุณ ABC กดนะทุกคน ข้างบนก็มีนะทุกคน ข้างบนจะเป็นพระอาทิตย์แล้วก็อะไรบางอย่าง โอเคทุกคน เดี๋ยวเราเดินไปดูกัน ตรงนี้ก็จะเป็น มันก็จะมีตอนกลางคืนด้วยนะทุกคน ก็คือพระจันทร์ นี่เข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนกระต่าย อันนี้นับนะทุกคน อันนี้นับ พี่ลืมทำกด teleport เออเดี๋ยวค่อยทำแล้วกัน <laughs> โอเคทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นพระจันทร์กระต่ายนี่ แล้วก็ขึ้นไปเอาได้เลยทุกคน แล้วก็วิธีออกออกทางทางสีขาวนี่ออกนะทุกคน แล้วก็ตรงนี้เป็นโซนเหน็บหนาว ตรงนี้วิธีไปวิธีไปเอาตรงนี้ก็คือให้ทุกคนไปการตั้งค่าแล้วก็ไปกดตรงให้เลื่อนอันที่สองโหมดการเคลื่อนไหวให้เรากดเป็น click to move นะทุกคน แล้วเราก็กดเดินไปเลยนี่ แล้วก็เอาได้เลย เดี๋ยวเปลี่ยนก่อน เป็นค่าเริ่มต้นปกติ อย่างนี้ แล้วก็สามารถกระโดดแบบนี้ได้ อุ้ยมันกระโดดแบบนี้ได้ทุกคน อ่า มันกระโดดแบบนี้ ทำอะไรเหรอจ๊ะ อืม ใครกระโดดจะต้องตุย เขาจะได้ไม่ขี้โกง เกมนี้ห้ามขี้โกง นี่ตกตายแล้วอ้าโอเค โอเค ตรงนั้น ตรงนี้เป็นพีระมิดนะทุกคน อ่า แล้วก็ อ่า ตรงนี้ข้างหลังก็จะเป็นบททดสอบนะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นเมืองนะ ให้เราขี่รถไฟไปหรือไม่ก็เดินไปนะทุกคน ก็นั่งรถไฟกันไหมเฮ้โอ้ รถไฟ มาทุกคนเดี๋ยวพี่นั่งตัวนี้เอง เออเออปึ้ง เรียบร้อยเออ นี่จอดสวย ตรงนี้จะมีกระต่ายประมาณหนึ่งตัวนะทุกคนอยู่ตรงนี้ นี่ แล้วก็วิธีกลับก็เดินไปเถอะ ไม่ต้องกลัวว่าจะมีรถไฟมาชน โอเคทุกคนตรงนี้แบบทดสอบก็คือจะเล่นเกมนี้ไหม Now Play now นี่ก็จะเป็นเกมนี้นะ A R I B B C ก็อืมอันไหนนะ อันนี้หรืออันนี้ อันนี้ อันไหนดี ถ้าทุกคนตอบผิดจะร่วงมาอยู่ตรงนี้ อ่า เอาใหม่นะทุกคน เอาใหม่ เอาใหม่ แล้วถ้าทุกคนตอบ no ล่ะ ตอบ no จะวับมาอยู่ตรงกลางนะทุกคน โอเค ตรงนี้ก็กด yes ไป แล้วก็อันนี้ A R C โอเคใช้ให้ถูกแล้วมันก็จะเข้ามาตรงนี้เลยนะทุกคน นี่แล้วนี่ก็คือน้องตัวใหม่ จริงๆมันมีความลับซ่อนไว้อยู่ทุกคน ก็คือถ้วยรางวัลมันมีสองอันนะทุกคน นี่ถ้วยรางวัลมีตรงนี้นะทุกคน แล้วก็อีกที่ที่บางคนอาจจะไม่รู้ เอฟ ซี เราอาจจะไม่รู้ แอบซ่อนไว้ตรงนั้นนะทุกคน ข้างบนเหมือง ข้างบนถ้ำให้เรากระโดดขึ้นไปตรงนี้นะทุกคน บางคนอาจจะไม่รู้ กระโดดขึ้นมาตรงนี้ เดี๋ยวซิมีใครตามมาไหมเอ้ย เฮ้ยคุณโพเขาตามมา สองคนนี้แข่งกันซิใครจะขึ้นได้ จะอึจะอึยะอึจะอึอึเอทรงผมคล้ายๆกันด้วย อย่างกับฝาแฝด นี่ถึงแล้ว คุณโพขึ้นมาได้นะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นถ้วยรางวัล ตรงนั้นเหรอ ตรงนั้นคือตรงที่พี่ลืมกด teleport นี่ถ้วยรางวัลของเรา ก็จะมีประมาณนี้นะทุกคน โอเค ไปกันเถอะ ไปไปไป เออ ไปปิดคลิปล่างดีกว่าทุกคน เพราะว่า เอฟ ซี เราอยู่ข้างล่างนะทุกคน ไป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  มาค่ะ มาปิดคลิปกัน มาเร็ว มาเล่นกันเยอะๆนะทุกคน มากดไลค์ให้ปั้นเยอะด้วย เย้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 ขอบคุณค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย ใครอยากเล่น obby เอารหัสตัวนี้ กดโหลด obby ซ้ายมือ แล้วก็กดพิมพ์ตัวเลขนะทุกคน โอเคประมาณนี้ เอ่อ map พี่ชื่อ Find the Rabbit นะทุกคน อ้าวโหเพื่อน เข้ามาก็จะให้อาหารกระต่ายแล้วเหรอ อุ้ยเขากดชอบเกมพี่ทุกคน